ท่ามกลางเสียงลมเสียงนกที่ได้ยินตลอดเส้นทางที่ปู่กับหลานได้พากันสาวเท้าเดินลึกเข้าไปในป่า ปู่เค็งวัยเกือบ60 ปีเดินนำหน้าทิดตุ่นซึ่งเป็นหลานชายแหวกป่าดงพงไพรเข้าไปด้วยความชำนาญมือที่เหี่ยวย่นก็กำปืนแก๊ปเก่าๆของตนเองเอาไว้แน่นทิดตุ่นหลานชายวัย20ต้นๆที่เพิ่งเริ่มเป็นพรานได้ไม่นานมากนักที่เริ่มจะเข้าป่าล่าสัตว์กับปู่จริงๆจังๆแม้ว่าปู่จะเคยเสี่ยมสอนการล่าสัตว์มาตั้งแต่เด็กแม้ว่าจะเป็นเวลาไม่นานแต่ครั้งนี้กลับเป็นครั้งสุดท้ายที่ปู่เค็งจะพาหลานชายเข้าป่าเพราะว่าแกเริ่มมีอายุอานามมากแล้วเรี่ยวแรงกับสังขารก็ไม่เหมือนกับในสมัยหนุ่มๆทิดตุ่นเอ้ยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะพาเองเข้าป่าต่อไปนี้เองต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะแม้ว่าทิดตุ่นจะไม่อยากให้ปู่เลิกเข้าป่าแต่เมื่อเห็นสภาพร่างกายของปู่ที่เชื่องช้าลงมากกว่าปีก่อนก็คิดว่าคงจะถึงเวลาที่ปู่จะได้พักผ่อนอยู่กับบ้านแล้วตนเองก็จะต้องเป็นผู้ที่หาเลี้ยงปู่ย่าและแม่สืบต่อจากปู่ต่อไปเพราะว่าพ่อถูกสัตว์ป่าฆ่าตายไปตั้งแต่ทิดตุ่นยังเป็นเด็กฝ่าเท้าของปู่กับหลานได้เหยียบย่ำเข้าไปยังผืนป่าที่รกครึ้มซึ่งทั้งสองไม่ได้เดินเข้ามาในป่าแถบนั้นนานมากแล้วเรื่องการที่จะเลิกเข้าป่าล่าสัตว์นั้นปู่เค็งแกได้คิดเอาไว้มานานและเป็นช่วงเวลาที่มีพรานและชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายความตั้งใจสุดท้ายก่อนที่จะเลิกเข้าป่ากับหลานชายปู่เค็งแกต้องการที่จะล่าเสือที่ฆ่าและกินคนนั่นให้ได้ซะก่อนเพราะนอกจากพรานที่มีประสบการณ์มากมายอย่างแกก็คงจะไม่มีพรานคนไหนที่จะสามารถฆ่ามันได้อีกไม่เช่นนั้นไอ้เสือร้ายนั่นมันคงไม่รอดตายมาได้หลายเดือนแถมยังมีความดุร้ายฆ่าคนตายมากยิ่งขึ้นแกเข้าใจว่าเวลานี้มันคงจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเพราะได้ข่าวมาจากพรานหลายคนว่ายิงมันไม่เข้านอกจากที่ปู่เค็งตั้งใจมาตามล่าเสือสมิงแล้วก็ยังต้องพาทิดตุ่นออกล่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าหรือว่ากวางเพื่อเก็บเอาไว้เป็นเสบียงเหมือนทุกครั้งด้วยสองปู่หลานรีบเร่งฝีเท้าเข้าไปยังผืนป่าที่เคยมีพรานเข้าไปนั่งห้างและถูกฆ่าตายมากที่สุดในแถบนั้นคาดว่าจะเป็นที่หลบซ่อนตัวเพื่อกินเหยื่อของไอ้ลายเสือสมิงนั่นด้วยจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเพื่อตามหามันสองปู่กับหลานได้พากันนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพราะปู่เค็งรู้สึกว่าตนเองรู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าสมัยก่อนก็เลยขอเวลานั่งพักสักครู่ระหว่างที่นั่งพักก็ได้ถามทิดตุ่นว่าจำเรื่องที่ปู่เคยบอกเรื่องผีป่าผีพายได้หรือไม่ทิดตุ่นก็บอกกับปู่เค็งว่าตนจำได้ทุกอย่างที่ปู่ได้เสี่ยมสอนเอาไว้วิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาผีป่าผีไพรพวกวิญญาณเร่ร่อนต่างๆอาคมป้องกันที่ปู่สอนเอาไว้ก็มีหลายอย่างพอทิดตุ่นพูดจบปู่เค็งก็พูดเสริมขึ้นมาว่า แต่สำหรับเสือสมิงมันร้ายกว่านั้นแกเน้นเสียงพูดก่อนที่จะหยิบเอาสมุนไพรบางอย่างที่แกพกติดตัวออกมาด้วย อาคมป้องกันใช้กับมันไม่ได้เพราะว่ามันหนังเหนียวยิงไม่เข้านี่ต้องใช้กระสุนเงินหรือไม่ก็มีดอาคมฟันเข้ากลางกระหม่อมของมันเท่านั้นถึงจะตายสนิทปู่เคลงได้หยิบเอากระสุนเงินยื่นส่งให้กับทิดตุลบอกให้เปลี่ยนเอากระสุนเงินใส่เข้าไปในลำกล้องเพราะอาจจะเจอเข้ากับไอ้ลายเสือสมิงซะก่อนก่อนที่จะเจอสัตว์ที่ต้องการจะล่าเมื่อปู่เค็งรู้สึกหายเหนื่อยก็บอกทิดตุลต้องรีบพากันเดินเท้าเข้าไปหาที่นั่งห้างเหมาะๆเพราะดูบรรยากาศแล้วคงไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาหากินอยู่ในป่าแถบนั้นแน่เพราะมันเงียบสงบไปหมดน่าจะมีสัตว์หลายหลบซ่อนตัวอยู่ซึ่งสัญชาตญาณของสัตว์ต่างๆย่อมสัมผัสและรับรู้ถึงอันตรายที่จะมาถึงตัวได้มันคงอยู่ไม่ไกลหรือไม่ก็แอบดักซุ่มดูอยู่เพราะว่าเห็นมีเพียงแค่ปู่หลานสองคนเท่านั้นที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ในป่าและไม่ว่าอะไรที่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับมันนั่นก็คือเหยื่อชั้นดีของมันนั่นเองสองปู่หลานย่างเท้าออกจากจุดที่นั่งพักกันอยู่ได้ไม่ไกลมากนักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำใบไม้แห้งอย่างแผ่วเบาราวกับว่ากำลังย่องเข้ามาใกล้ด้วยสัญชาตญาณของพรานที่มีประสบการณ์มากอย่างปู่เค็งสามารถรู้ได้ว่านั่นมันเป็นเสียงฝีเท้าของเสือโคร่งก็เลยต้องรีบกระซิบบอกกับทิดตุลให้รีบหาที่หลบอย่างไวเพราะดูเหมือนว่าตนเองจะกลายเป็นเป้าให้กับมันเข้าแล้วทิดตุลรีบขยับเพื่อจะปีนขึ้นต้นไม้สูงที่อยู่ใกล้ๆแต่นั่นก็ยังช้าไปเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาเริ่มมีน้ำหนักและรวดเร็วมากขึ้นมันพุ่งกระโจนออกมาจากพงหญ้าด้านข้างเข้าหาทิดตุลอย่างรวดเร็วทางด้านหลังไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันโผล่ออกมากลางวันแสกๆดวงตาของมันแดงฉานตัวใหญ่โตมากกว่าเสือโคร่งทั่วๆไปกรงเล็บของมันตะปบกระชากเอาร่างทิดตุลหงายหลังพึงลงไปนอนหงายท้องอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าของมันปู่เค็งล้วงเอาสายเสกในย่ามสาดเข้าใส่มันทันทีก่อนที่มันจะฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอของทิดตุลเมื่อสายเสกประทะเข้ากับร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็เกิดมีเสียงฟู่ดังขึ้นพร้อมกับเปลวไฟที่ลุกพลึบขึ้นมาแล้วก็ดับไปไอ้ลายเสือสมิงตาแดงฉานนั่นก็หันขวับมาหาปู่เค็งเมื่อสายอาคมไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็เปลี่ยนเป้าหมายมาทางปู่เค็งทันทีเพราะมันสัมผัสได้แล้วว่าจะมีผู้สามารถต่อกรกับมันได้ก็เลยรีบหันพุ่งกระโจนเข้าใส่ปู่เค็งทันทีที่ความรู้สึกและร่างกายของแกเชื่องช้าลงไปมากก็เลยถูกกรงเล็บของไอ้ลายเสือสมิงตบกระเด็นออกไป ร่างของปู่เค็งกลิ้งอยู่ที่พื้นหลายตลบไอ้ลายเสือสมิงนั่นส่งเสียงร้องคำรามด้วยความสะใจทิดตุ่นเองก็ได้จังหวะรีบพาตัวเองลุกขึ้นจับปืนแก๊ปคู่กายของตนเองซึ่งเป็นมรดกของพ่อที่ทิ้งเอาไว้กระสุนเงินของปู่ที่ใส่ไว้ในลำกล้องก็ระเบิดโตมขึ้นมันพุ่งแหวกอากาศเข้าไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นทางด้านข้างฝังเข้าไปที่สะโพกทางด้านขวาของไอ้ลายเสือสมิงนั่นจนเลือดพุ่งกระฉูดร่างของมันเซถลาออกไปก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ปู่เค็งหันขวับกลับมาร้องคำรามขู่ทิดตุ่นเสียงดังลั่นเพราะไม่เคยมีกระสุนปืนที่ไหนสามารถจะผ่านเนื้อหนังของมันไปได้เมื่อมีความเจ็บปวดก็ยิ่งมีความแค้นเพิ่มมากขึ้นไอ้ลายเสือสมิงพุ่งขวับกระโจนเข้าใส่ทิดตุ่นทันทีมันใช้กรงเล็บกระชากเอาร่างของทิดตุ่นเข้ามาขย่ำเข้าที่ลำคอแล้วก็เหวี่ยงกระชากสุดแรงจนร่างของทิดตุ่นกระเด็นไปประทะกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆเสียงทิดตุ่นร้องออกแล้วก็หล่นลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นสลบสิ้นสติทันทีแต่ก็โชคดีที่กรงเล็บและคมเขี้ยวของมันไม่สามารถระคายผิวของทิดตุ่นได้จากแรงพุทธคุณของเครื่องรางของขลังที่ปู่เค็งได้มอบให้กับหลานชายเอาไว้ป้องกันตัวไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็หันขวับกลับไปทางปู่เค็งที่แกยืนถือมีดอาคมรออยู่ก่อนแล้ว เมื่อมันพุ่งกระโจนเข้าหาแกก็วิ่งสวนเข้าใส่พร้อมกับมีดอาคมที่อยู่ในมือเสียบเข้าไปที่ร่างของมันจนสุดคมส่วนกรงเล็บของมันก็ตบเอาร่างของปู่เค็งกระเด็นออกไปอีกครั้งพร้อมกับเสียงที่แหกปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดเมื่อปู่เค็งหันกลับไปมองก็เห็นร่างไอ้ลายเสือสมิงนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นเลือดของมันที่ไหลพุ่งออกมาจากบาดแผลทั้งสองทั้งจากรูกระสุนเงินและมีดที่ปักคาหน้าอกของมันอยู่แทนที่จะเป็นสีแดงฉานกลับเป็นสีดำสนิทท่ามกลางแสงแดดที่สาดเปรี้ยงๆลงมาจู่ๆก็มีเมฆดำเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมป่าทั้งป่าแถบนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมืดครึ้มไปชั่วขณะมีเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดออกมาจากร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันเป็นเสียงของคนที่มีโทนเสียงแตกต่างกันออกไปซึ่งก็น่าจะเป็นวิญญาณของพรานที่กลายเป็นเหยื่อให้กับไอ้ลายเสือสมิงนี่ปู่เค็งรีบเดินไปคว้าเอาปืนแก๊ปคู่กายของตนเองที่กระเด็นออกไปไม่ไกลนัก หยิบขึ้นมาเดินตรงไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นจ่อเข้าไปที่หัวของมันที่ดวงตาของมันยังจ้องเขม็งแต่ไม่สามารถจะทำอะไรแกได้แม้จะขยับแข้งขยับขาเอาตัวเองลุกขึ้นมาก็ยังลำบากเพราะว่ามีดอาคมของแกปักเข้าไปใกล้หัวใจของมันเลือดที่สีดำสนิทของมันไหลออกมาเกือบจะหมดตัว ปืนแก๊ปซึ่งจ่อเข้าที่หัวของมันก็ระเบิดตูมขึ้น กระสุนเงินเจาะเข้าที่กลางหัวทะลุออกที่กกหูด้านล่าง ไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็ฟุบแน่นิ่งอยู่กับพื้นตายสนิท ทั้งที่ดวงตายังเบิกโพลง ปู่เค็งรีบชักเอามีดอาคมของตนเองออกมา เพราะมองเห็นว่ามีวิญญาณหลายดวงพยายามจะออกมาจากร่างของมัน แต่ก็เหมือนว่าทำไม่ได้ วิญญาณของเหยื่อพวกนั้นน่าจะถูกอาถรรพ์ของเสือสมิงสะกดเอาไว้ ปู่เค็งก็เลยเอามีดอาคมที่ชักออกมา ปักเข้าที่กลางกระหม่อมของไอ้ลายเสือสมิงนั่นทันที เพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์ปลดปล่อยวิญญาณของเหยื่อที่มันสูบเอาไว้ ก็ปรากฏว่ามีเงาดำทะมึนหลายเงาล่องลอยออกจากร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นขึ้นไปบนฟ้า ก่อนที่เงาดำพวกนั้นจะเปลี่ยนเป็นสะเก็ดดาว ส่องแสงเป็นประกายระยิบระยับ แล้วก็มาลายหายไป ก้อนเมฆดำทะมึนที่เข้ามาบดบังนั่นก็เลื่อนหายไปด้วย แสงแดดถึงได้สาดส่องลงมาสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง มองเห็นร่างไอ้ลายเสือโคร่งนั่นนอนตายแน่นิ่งอยู่ที่เดิม แต่ว่าบัดนี้เลือดของมันที่ดำสนิทกลับกลายเป็นสีแดงฉานไปทั่วบริเวณนั้น อาถรรพ์สมิงของมันได้ถูกล้างไปแล้วด้วยมีดอาคมของปู่เค็ง แกเดินไปเขย่าร่างของทิดตุ่นที่นอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อทิดตุ่นรู้สึกตัวลุกขึ้นมา ก็สำรวจดูร่างกายของตนเองและผู้ที่เป็นปู่ ก็ไม่พบว่าทั้งสองมีบาดแผลจากคมเขี้ยวหรือว่ากรงเล็บของเสือ เมื่อมองเลยออกไปทางด้านหลังของปู่เค็ง ก็มองเห็นร่างของไอ้ลายเสือโคร่งนั่นนอนตายแน่นิ่งอยู่กับพื้น มองดูดวงตาของปู่เค็งที่ฉายแววออกมาด้วยความเหนื่อยล้า แกบ่นออกมาพึมพำว่า ปู่ก็แก่เกินไปแล้วสำหรับเรื่องพวกนี้ ทิดตุ่นเอ้ย ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของเอ็ง ต้องช่วยกันดูแลผืนป่าแห่งนี้ดีๆ อย่าให้มีสิ่งชั่วร้ายย้อนกลับมาได้อีก ชาวบ้านอย่างพวกเราจะได้หากินอยู่ในผืนป่าได้ไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ทิดตุ่นก็รับปากปู่เค็ง สองปู่หลานก็เลยพากันแบกปืน เดินย้อนกลับออกไปจากป่าผืนนั้น วันนี้คงไม่มีเรี่ยวแรงจะตามล่าสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้อีก และต่อไปก็คงจะไม่มีปู่เดินเข้าป่ามาร่วมกับตนเองอีกแล้ว